ใส่อกไก่ลงไปเลยค่ะ ซึ่งเราเอาหนังออกเรียบร้อยแล้วนะคะช้อนชานะคะไข่ดำตามชอบเลยนะคะ อ้อนนะคะ นี่นะ ทิ้งไว้ในตู้เย็นนะ30 นาทีแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวเราจะไปต้มน้ำกันนะคะทำลูกชิ้นก่อนเนาะ ซึ่งเราสามารถที่จะทำน้ำจิ้มกินกับน้ำจิ้มได้ในมื้อเย็นนะ เพราะมันจะอิ่มมากๆนะคะ น้ำแข็งนะคะ หรือถ้าเกิดธรรมดาก็ไม่ต้องน็อกน้ำก็ได้นะคะ เพื่อนๆก็เอาไปเสิร์ฟได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตะแกรง ค่ะทีนี้นะคะเราก็ตักนะคะในส่วนของลูกชิ้นที่ขึ้นมาทั้งหมดนะเราก็ตักนะคะแล้วก็ไปพักกันนะคะพร้อมเสิร์ฟเห็นไหมคะจะเห็นลูกชิ้นแบบง่ายๆกันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟกันค่ะ เราเตรียมผักกันก่อนนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะใช้เห็ดเข็มทองอีกแล้วค่ะเป็นเมนูง่ายๆกันเลยนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะหั่นเห็ดเข็มทองไว้กัน ซึ่งมันจะได้ความหวานนะคะของเห็ดเข็มทองนะคะ เราก็หั่นเป็นท่อนๆไว้นะคะ ค่ะเราก็จะเตรียมนะคะในส่วนของนี่เลยค่ะ ใส่ลงไปนะคะผงปรุงรสคีโต้ ได้ลักษณะอย่างนี้เราหย่อนลูกชิ้นนะคะที่เราทำเองไว้เลยนะคะใส่ลงไป ทั้งหมดเลยนะคะเห็นไหม แครอทต่อนะคะ ต้มให้เดือดนะคะแล้วหรี่ไฟลงนิดนึงนะคะเพื่อให้แครอทมันสุกนะคะหลังจากนั้นนะคะถึงจะใส่ในส่วนของเห็ดเข็มทองไปได้ในลักษณะอย่างนี้ใส่เห็ดเข็มทองลงไปนะคะแล้วปล่อยให้เห็ดเข็มทองสุกสักครู่นะคะหลังจากนั้นนะคะเราปรุงรสด้วยนะคะเกลือดอกเกลือนะคะ รวมถึงนะคะ ลงไปค่ะ น้ำปลาคีโตนะคะคนให้เข้ากันชิมรสนะคะตามชอบเลยนะคะที่เหลือ ต้องใส่ในส่วนของน้ำสารแทนความหวานเลยนะคะ จากนั้นค่ะใส่ต้นหอมลงไป เห็นไหมแค่นี้เราก็จะได้เมนูลดน้ำหนักแบบคีโตเจนิกแบบง่ายๆกันแล้วนะคะทำไว้หนหนึ่งจะใช้ได้หลายวันนะในส่วนของ เจ้าลูกชิ้นนะคะ หมูคีโต นี่นะคะ นี่น่ากินขนาดไหนเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันค่ะ